สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้ใครมาทำงานแบบอืดๆอัดๆระวังจะโดนข้างๆแซวว่าแก่นะคะคุณเกณฑ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยการจะดูว่าใครแก่ไม่แก่เนี่ยจริงๆไม่ได้ดูแค่เรื่องของวัยอย่างเดียวเพราะว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่คุณแสดงออกมาแล้วก็อาจจะสื่อว่าตอนนี้คุณเริ่มแก่แล้วก็ได้นะคะ
อืม ก็มีคำบอกเล่านะครับของคนโบราณที่เขามักจะตั้งข้อสังเกตครับว่าใครที่เริ่มจะกินของขมชมเด็กสาวแล้วก็ชอบเล่าความหลังเนี่ยนะครับสามพฤติกรรมนี่แหละครับเป็นสัญญาณที่ว่าคุณอาจจะเริ่มเป็นคนที่มีประสบการณ์ยาวนานมากขึ้นแล้วก็ได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรื่องนี้นะคะมีข้อมูลที่น่าสนใจจากทางบทความสุขภาพจิตนะคะ จากโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ค่ะ อธิบายถึงเหตุผลของแต่ละข้อนะคะ เริ่มจากการกินของขมค่ะ โดยใครก็ตามที่เคยไม่ชอบอาหารรสขมนะคะ แต่มารู้สึกอร่อยอร่อยเอาในตอนนี้ เช่นอยู่ๆก็นึกชอบกินสะเดาลวกมะระต้มชะอมทอดนะคะ ซึ่งปกติคนทั่วไปรวมถึงเด็กๆเนี่ยมักจะไม่ชอบของขมเพราะรู้สึกว่ามันกินยากนะคะ
แต่ก็มีเหตุผลนะครับว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนเหล่านั้นเริ่มรู้สึกว่าอยากจะดูแลสุขภาพหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนเราพอมีอายุเพิ่มขึ้นก็กลัวว่าการกินอาหารหวานมากเกินไปก็เกรงว่าจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพอันนี้ก็แล้วแต่คนไปนะครับมาถึงการที่ใครก็ตามหันมาชมเด็กสาวเด็กหนุ่มเนี่ยแหละครับจากบทความเขาบอกไว้ว่าเป็นเพราะว่าคนเราเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองก็เลยหันไปดูเด็กๆรุ่นใหม่รอบตัวเนี่ยนะครับที่มีผิวเนี่ยเต่งตึงผิวพรรณสดใส เพราะว่าจะช่วยให้รู้สึกว่าเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตามากขึ้นนะครับ
ค่ะเช่นเดียวกันกับใครที่ชอบเล่าความหลังนะคะ สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่าคนหนุ่มสาวชอบมองไปข้างหน้า คนชราชอบมองไปข้างหลัง คนหนุ่มสาวอยู่ด้วยความหวัง คนชราอยู่ด้วยความทรงจำนะคะ
อืม
ซึ่งในจุดนี้สาวๆต้องทำใจแล้วค่ะ เพราะจากข้อมูลบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่แก่ไวกว่าผู้ชายอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งเรามีวิธีการสังเกตของผู้หญิงโดยเฉพาะมาฝากกันด้วยค่ะ
ก็เป็นข้อมูลจากนิตยสาร Spicy นะครับเขาบอกว่าสัญญาณสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่สาวๆเนี่ยจะมีเครื่องสำอางมากขึ้นโดยเฉพาะเครื่องสำอางที่เป็นช่วยปกปิดริ้วรอยดูแลแล้วก็บำรุงต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะออกไปสังสรรค์กับใครรู้สึกอยากพักผ่อนอยู่บ้านคนเดียวและให้สังเกตไปถึงสรรพนามครับที่คนรอบตัวหรือว่าเด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเขาเรียกคุณนะครับที่จะเปลี่ยนไปว่าไม่ใช่แค่พี่แต่จะเริ่มมีคุณน้าคุณอาคุณป้าเข้ามาบ้างแล้วล่ะครับ
โอ้โหอันหลังนี้ดิฉันโกรธนะคะ
เออ
และใครที่มักจะบ่นว่า เอ๊ะ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กเนี่ยมันคืออะไร ไม่เห็นจะสนุกเลยนะคะ ก็ว่าง่ายๆก็คือเริ่มจะสับสนงงงวยกับการเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ รวมถึงใครก็ตามที่แค่ออกแรงนิดหน่อยก็หอบ
ครับ
อันนี้ไม่บอกก็พอจะรู้แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้นั่นก็คือทัศนคติเกี่ยวกับความรักค่ะสำหรับใครก็ตามที่ยังโสดอยู่นะคะ แล้วก็เคยไขว่คว้าหาความรักแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มจะเออโสดก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ อืม
ปลง
เราต้องเรียกคนกลุ่มนี้นะครับว่าเป็นเป็นกลุ่มคนที่มีประสบการณ์เราอย่าเรียกว่าคนแก่เพราะว่า
ค่ะ
คำว่าแก่เนี่ยพูดเบาๆก็เจ็บแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเรื่องของอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้นะครับวิธีที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการสร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกายและจิตใจของเราให้รู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ค่ะเรียกว่ากระชากวัยกลับคืนมาเลยไปดูว่ามีวิธีไหนบ้างนะคะ
อืม ครับ
เริ่มจากการคบคนที่เด็กกว่าค่ะจากจากข้อมูลเนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่าหมายถึงเพื่อนหรือว่าแฟนแต่ที่แน่ๆมันจะช่วยเรียกความรู้สึกเป็นเด็กกระชุ่มกระชวยคืนมาได้อย่างมหัศจรรย์นะคะแต่ยังไงต้องไม่ลืม
ครับ
fit and firm สร้างความเต่งตึงกับสภาพร่างกายอยู่เสมอง่ายๆก็คือออกกำลังกายเป็นประจำนั่นเองนะคะส่วนใครที่บอกว่าวันๆเนี่ยไม่มีเวลาเลยทำแต่งานนี่แหละค่ะคือสาเหตุหลักนะคะที่ทำให้แก่เกินวัยวิธีการก็คือทำงานแล้วต้องหาทางผ่อนคลายให้ตัวเองอย่างสมดุลด้วยนะคะ
ซึ่งนอกจากหันมาคบค้าสมาคมกับคนวัยอ่อนกว่าบ้างเนี่ยนะครับซึ่งจะช่วยให้ดูเด็กลงแล้วการเลือกคบหาคนที่มีอารมณ์ขันอยู่ตลอดเวลาเราก็จะพลอยได้รอยยิ้มหัวเราะแล้วก็ระบายอารมณ์เสียๆออกมาบ้างครับสุดท้ายถ้าหาความสุขจากภายในแล้วไม่ช่วยจริงๆเนี่ยการหันมาพึ่งเครื่องสำอางหรือว่าครีมลดริ้วรอยต่างๆก็ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวหนุ่มๆก็จะน้อยใจ เรามีวิธีที่จะทำให้ผู้ชายไม่แก่เกินวัยมาฝากเหมือนกันนะคะ เริ่มจากการนอนให้พอค่ะ เพราะว่าการได้พักผ่อนจะช่วยพักฟื้นระบบการทำงานของร่างกายที่อ่อนล้าได้นะคะ รวมถึงการเลือกกินอาหารที่ควรจะหวานแต่พอดีนะคะ กินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวให้น้อยลง
ครับ
เพราะมันเป็นสาเหตุสำคัญค่ะ ของการเป็นโรคหัวใจ แล้วก็ดูแก่กว่าวัยโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ
ก็เตือนไปถึงใครที่ชอบสูบบุหรี่ด้วยนะครับที่จะมีริ้วรอยก่อนวัยอันควรอย่างแน่นอนครับรวมไปถึงการอยู่กลางแดดมากเกินไปแสงแดดจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีรังสี ยู วี แล้วก็ความร้อนที่ทำลายความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็ทำลายเซลล์ผิวไปในเวลาเดียวกันครับเช่นเดียวกับการที่คนเรานั้นขยับตัวน้อยเกินไปที่อาจจะทำให้หนุ่มๆเนี่ยลงพุงได้ก็ออกกำลังกายบ้างยิ่งใครที่ดื่มสังสรรค์บ่อยๆมีแนวโน้มจะลงพุงได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ดื่มด้วยนะครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็คือการกำจัดความเครียดนั่นเอง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะไหนจะงานไหนจะครอบครัวอยู่บ้านเฉยๆอาจจะไม่ดีขึ้นนะคะ หาทางไประบายอารมณ์ปลดปล่อยข้างนอก อย่างเช่นไปเที่ยวสวนสนุกนะคะเมื่อวานไปกันมาสนุกมาก
อืม แต่ที่ไปมาเมื่อวานเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราแก่ลงไปเยอะเลยนะครับ
เล่นชิ้นเดียวมึนไปครึ่งชั่วโมงนะคะ
เออใช่ครับก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ